การจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งคืออะไร ต้องประกอบด้วยเครื่องมืออุปกรณ์อะไรบ้าง เชื่อว่าหลายคนคงสงสัยและอยากได้คำตอบ
การจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งก็คือการที่เราจะทำให้ นาของเรานะครับแห้งหรือว่าเปียกในช่วงเวลาที่เหมาะสมข้าวระยะที่สามารถจัดการเรื่องวัชพืชได้เรียบร้อยแล้วก็คือประมาณ30วันนะครับเราก็จะปล่อยให้นาของเราแห้งได้นะครับเราก็ไม่ถึงกับแห้งผากจนไม่มีน้ำที่จะให้ข้าวกินนะครับก็ต้องมีน้ำอยู่ใต้ดินประมาณไม่เกิน15เซนหลังใต้ผิวดินนะครับถ้าน้ำแห้งกว่านั้นเราก็ค่อยเติมน้ำในแปลงเข้าไปให้มันเปียกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ช่วงเวลาที่เราจะทำได้ก็คือตั้งแต่อายุ ข้าว30วันจนถึง60วันนะครับช่วงไหนที่น้ำต่ำกว่า15เซนเราก็เติมน้ำเข้าไปใหม่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราสามารถที่จะทำแบบเปียกสลับแห้งได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวนะครับเป็นช่วงที่เราจะต้องปล่อยให้นาแห้งเพื่อให้ข้าวสุกแก่เสมอกันแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ง่ายขึ้นครับ ข้อดีของการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะลดการใช้น้ำในนาข้าวลงได้ถึงประมาณ 25-30% นะครับ ปกติเราอาจจะใช้น้ำถึง 1,500 ลูกบาศก์เมตรนะครับแต่ว่าถ้าใช้น้ำแบบเปียกสลับแห้งเนี่ยอาจจะใช้ถึงแค่ 900 ถึง 1,000 ลูกบาศก์เมตรเท่านั้นลดไปกว่า 500 ลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับเพราะว่าในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ดินเค็มเนี่ยถ้าเราปล่อยให้แห้งเนี่ยบางครั้งความเค็มมันจะขึ้นมาทำให้เป็นอันตรายต่อต้นข้าวนะครับหรือว่าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่นาน้ำฝนเราต้องมีแหล่งเก็บกักน้ำให้เพียงพอ อุปกรณ์นี่มีทั้งแบบง่ายแล้วก็แบบที่เป็นระบบไฮเทคนะครับเช่นง่ายก็คือท่อดูน้ำนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมง่ายๆเหมือนเป็นท่อ PVC ธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ เราก็จะฝังลงไปในแปลงนานะครับแล้วก็จะดูว่าถ้าน้ำนั้นต่ำกว่าระดับผิวดินเกิน15เซนก็ค่อยเอาน้ำเติมเข้าไปในแปลงนาถ้ายังไฮเทคยิ่งกว่านั้นเช่นเป็นอุปกรณ์ของกรมชลประทานนะครับซึ่งจะสามารถที่จะมีเซ็นเซอร์แล้วก็รายงานผ่านระบบมือถือเราได้ว่าตอนนี้น้ำในแปลงนาเราสูงต่ำแค่ไหนเนี่ยมันก็รายงานแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นไฮเทคขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะเป็นของพวกมหาลัยนะครับ เริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือสามารถที่จะถ้าน้ำแห้งต่ำกว่าระดับที่เหมาะสมไปเนี่ยมันสามารถที่จะสั่งการให้เครื่องสูบน้ำทำงาน แล้วก็สูบน้ำเข้าแปลงได้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้ก็จะเป็นทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ อัจฉริยะยิ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวนานะครับ มาร่วมกันใช้น้ำในนาข้าวแบบเปียกสลับแห้ง เพื่อเราจะได้ประหยัดน้ำในนาข้าวนะครับ ลดค่าใช้จ่ายในการที่เราจะต้องสูบน้ำเข้านานะครับ หลายการทดลองที่เราร่วมทำกันแล้วเนี่ยส่งเสริมให้การใช้น้ำแบบเปียกสลับแห้งเนี่ยทำให้ผลผลิตข้าวดียิ่งขึ้นด้วยครับ